สวัสดีค่ะคุณผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณโบกอมอีกครั้งหนึ่งค่ะ หกปีแล้วจากแฟนมีตละครั้งล่าสุดเราคิดถึงเขาไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
หลังจากนี้ทุกวินาทีจะมีค่ามากเรามานั่งคุยกับเขากันนะคะ มานั่งคุยกันเถอะจ้าโบกอมจ๋า ทุกคนทำไมนั่ง ทุกคนกำลังมีความสุขแบบเปี่ยมล้นใช่ไหมคะ เพราะว่าออโบกอมเชิญนั่งค่ะ Gentleman นะคะ มองจากข้างบนมา ทุกที่นั่งเต็มไปด้วยรอยยิ้มเลยค่ะคุณโบกอม
그러니까요.
นั่นน่ะสิครับ
아, 다들 너무 아까 사진 찍을 때 혹은 또 팬분들께서는 약간 쑥스러워하시는 것 같았는데
คือตอนช่วง fan benefit ที่ถ่ายรูปเนี่ยเห็นว่าทุกคนแบบเก้อเขินกันนะฮะ
지금 누구보다 밝고 환하게 웃어주셔서 지금 힘이 굉장히 많이 됩니다.
แต่พอมาเจอบนเวทีแบบนี้เนี่ยทุกคนยิ้มกว้างกว่าใครแบบนี้ผมรู้สึกสบายใจแล้วก็มีพลังมากเลยครับ
โอ้ งั้นเรากรี๊ดดังๆให้เขาสบายใจสุดๆก่อนค่ะ
그리고 오늘 또 하나 알아, 안 하신 게 있어요.
แล้วก็มีอย่างหนึ่งฮะที่ไม่ได้ทำอะครับ
오늘 또 팬분들께서 드레스 코드를 포레봉으로 맞춰주셨더라고요.
วันนี้ฮะแฟนๆได้มีการเตรียม dress code กันมาด้วยนะครับเนี่ย
โอ้
그래서 지금 제가 하늘 위에 있는 것 같고 이렇게 예쁜 블루 리본까지 준비해 주셔서 감사합니다.
ผมเองเหมือนอยู่บนท้องฟ้าเลยฮะแล้วก็ผมเองก็เตรียมริบบิ้นสีฟ้ามาด้วยครับแบบนี้
วันนี้เราต้องมาคุยกันเพราะว่า meeting fan meeting ครั้งล่าสุด หก ปีที่แล้ว วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเจอพวกเราคะ
일단 육 년 만에 이렇게 팬분들을 만날 수 있는 기회가 생겨서 너무 기쁘고 행복하고요.
ก่อนอื่นรู้สึกดีใจและมีความสุขมากๆเลยครับที่มีโอกาสจัดแฟนมิทติ้งในรอบ หก ปีครับ
또 그때 만남마다 오팔님과 함께 할 수 있게 되어서 너무 좋아요.
แล้วก็ทุกครั้งที่ได้มาเจอเนี่ยก็ได้เจอกับพี่โอปอล์ด้วยรู้สึกดีใจมากเลยครับ
시간 내주셔서 감사합니다.
ขอบคุณที่เสียสละเวลามาด้วยนะครับ
오 늘
เราพอ
어,
เดบอกว่าเราพร้อมทิ้งลูกทิ้งเต้าทิ้งทุกอย่าง แล้วก็มาเพื่อโบกอมได้เสมอเลยจ้า
다음에는 같이 오세요.
ครั้งหน้ามาด้วยกันสิครับ
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง ค่ะ
일단 너무 반갑고 너무 행복하고 방콕에 그래도 어떻게 보면 자주 방문한 것 같더라고요.
รู้สึกดีใจแล้วก็ที่ได้มาเจอนะครับ แล้วก็พอย้อนดูเนี่ยเหมือนว่าจะได้มาเยี่ยมเยียนกรุงเทพอยู่บ่อยนะครับ
그래도 진짜 친구 만나러 오는 발걸음으로 방콕에 오게 됐습니다.
ก็เดินทางมาเหมือนกับได้มาเจอเพื่อนนะครับ
อืมและนอกจากนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกับเขา แม่รู้ว่าทุกคนตื่นเต้นว่าเมื่อเช้าเขาไปวิ่งที่ไหน อันนี้พวกเรารู้เนาะเขาอาจจะไม่รู้ว่าเรารู้แต่เรารู้ เดี๋ยวแม่จะค่อยๆตะล่อมไปทีละนิดทีละนิด ให้เขาค่อยๆตายใจด้วยคำถาม basic ก่อนนะลูก ซึ่งยูน่าจะยังไม่แปลให้แม่ เดี๋ยวขอถามคำถามต่อไป จริง ๆ แฟนๆ รู้ไหมคะว่าทั้งชื่อ fan meet แล้วก็คอนเซปต์คุณโบกอมเป็นคนคิดทั้งหมดเลย เล่าให้เราฟังหน่อยว่าทำไมเป็นคอนเซปต์นี้แล้วก็ชื่อนี้คะ
맞습니다. 이번 컨셉은 Be With You라는 테마로 여행의 주제를 가지고 여러분들과 만남을 기획했는데요.
อ๋อใช่แล้วครับสำหรับแฟนมีตติ้งครั้งนี้เนี่ยก็ได้ title ที่ชื่อว่า Be With You นะครับเป็นคอนเซปต์ในการเดินทางครับ
어, 데뷔 때부터 지금까지 저를 응원해주시고 또 사랑해주시고 아낌없이 성원해주신, 곁에 계셔주신 팬분들께 감사드리는 마음으로 Be With You라는 타이틀을 만들게 되었고요.
ก็ได้เซตชื่อว่า เซต title ว่า Be With You เนี่ยด้วยความที่อยากจะขอบคุณกับทุกๆคนตั้งแต่ผมเดบิวต์มาการเดินทางคอยอยู่ข้างผมคอยให้กำลังใจผมคอยคอยให้ความรักกับผมเสมอมานะครับ
그리고 팬분들께서 음, 팬미팅 장소로 오실 때 항상 먼 곳에서 오신 분들도 계시고 가까운 곳에서 오신 분도 계시겠지만 여행 가는 마음으로 신나는 발걸음으로 예쁜 옷 입고 오시잖아요.
แล้วก็เวลาที่เดินทางมาแฟนมีตติ้งแบบนี้เนี่ยก็มีแฟนๆบางคนก็เดินทางมาจากสถานที่ไกลใช่ไหมครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเวลาที่เดินทางมาก็จะแต่งตัวสวยๆมาแต่งตัวเหมือนว่ามาเที่ยวอะไรแบบนี้นะฮะ
그래서 오늘의 만남이 언젠가 오늘을 어, 회상했을 때 아, 맞아, 그때 참 재미난 여행이었지라고 생각했으면 좋겠는 마음으로 Be With You 어, 팬미팅을 준비했습니다.
เพราะฉะนั้นก็เลยเตรียมแฟนมีตติ้งที่ชื่อว่า Be With You เพื่อให้ทุกคนเมื่อย้อนเวลากลับไปมาคิดถึงวันนี้เนี่ยก็จะนึกถึงว่าอ้อวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เราไปเที่ยวด้วยความสนุกสนานได้ความสุขกลับไปแบบนั้นนั่นเองครับ
โอ้สอนเขาพูดสักคำหนึ่งไหม
네.
เดี๋ยวแม่จะค่อยๆสอนเอาคำว่าอะไรดีคะ อะไรนะคะ แม่แก่แล้วแม่หูไม่ดีหนูว่าอะไรกันนะ เอื้อย เอื้อยครับ มันแปลว่าอะไรนะลูก อ่าเน่
ก็เอื้อยครับ
พี่พี่อยู่เอื้อยครับ
เอื้อยเอื้อยครับ
เอื้อย เอื้อยครับ เอื้อยเป็นภาษาไทย ภาคเหนือเนาะอีสานเอื้อยเป็นภาษาไทยว่าพี่สาว เอื้อยครับ พี่สาวครับ
อ่า
อ่า เอื้อยครับ
เอื้อยครับ
สำเนียง original เอื้อยครับ น่ารักมากค่ะ
감사합니다.
ขอบคุณครับ
การที่เรียกเอื้อยครับถ้าไม่รู้ว่าแฟนคลับก็คืออายุระดับหนึ่งอะเนาะก็คือมีความสุขเวลาเขาเรียกเราเอื้อยเนาะค่ะ ทีนี้หลังจากนี้ด้วยคอนเซ็ปต์ด้วยความพิเศษ เราจะเดินทางด้วยรถไฟ ฉึกกระฉักฉึกกระฉัก
자, 자,
ไปกันเลย
ไปกันเลย
รถแวนรถนะ
ไป
เอาไหม ready หนึ่งสองสาม
ไป ปุนปุนจะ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 ไปกันเลย
ไปที่ station แรกค่ะ คัด
공원이었고요.
ก็เป็นสวนนะครับ
비밀로 할래요. 어디에서 뛰었는지.
อยากเก็บเป็นความลับอะว่าวิ่งที่ไหน
แฟนๆ อยากรู้มากแชร์รูปกันตั้งแต่เช้า เขาวิ่งเจ็ดเรารู้ตอนเจ็ดโมงสิบห้าเราทุกคนรับรู้นะคะ ทีนี้เนี่ยวันนี้เราต่างรู้ว่าคุณโบกอมมาเมืองไทยหลายต่อหลายครั้ง อาหารที่ชื่นชอบคือปูผัดผงกะหรี่ และน้ำมะพร้าวอันนี้แฟนๆรู้เนาะมาคราวนี้ได้ทานหรือยังคะ
오자마자 숙소에 도착하자마자 코코넛 워터 두 통을 마셨습니다.
มาถึงที่พักก็ทานน้ำมะพร้าวสองกล่องเลยครับ
정말 코코넛 워터, 코코넛, 정말 그 코코넛을 마셨어요.
จิทานน้ำที่มาจากเอ่อมะพร้าวจริงๆอะฮะที่ออกมาจากมะพร้าวจริงๆอะครับ
진짜 먹고 싶었어요. 마시고 싶었어요.
อยากทานมากเลยครับ
그리고 안에 숟가락으로 그 코코넛도 긁어 먹었어요.
แล้วก็ขูดเนื้อที่อยู่ข้างในด้วยฮะกินด้วยครับ
ซึ่งมีอาหารอะไรใหม่ๆที่อยากทานอีกไหมคะ
어... 뭐가 있을까요? 저 그래도 방콕에 자주 방문해서인지 방콕 음식은 거의 다 먹어본 것 같아요.
จะมีอะไรดีล่ะครับ จริงๆผมก็มีโอกาสเดินทางมากรุงเทพบ่อย แล้วก็เหมือนว่าจะทานอาหารไทยเกือบจะครบแล้วนะครับเนี่ย
못 먹어본 것도 있겠죠?
แน่นอนว่ามันก็มีอาหารที่ผมยังไม่ได้ทานนะครับ
มีอะไรอยากแนะนำเขาดีไหมอะพวกเราก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเราคนไทยอย่างเงี้ยยูเราจะแปลก๋วยเตี๋ยวน้ำตกยังไงยูก๋วยเตี๋ยวเรือ boat noodle ภาพภาพภาพในหัวโบกอมตอนนี้ไปกันใหญ่แล้วนะมีเรือ Thai noodle Thai noodle เอาข้ามเลยดีกว่าค่ะ ก๋วยเตี๋ยวรสเค็มๆมาอธิบายยังไงดี เดี๋ยวไปลองกันละกันนะคะ ทีมงาน ไปทองสมิธให้เขาหน่อย เปิดโลกเขาด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ มาถึงคำถามเบ็ดเตล็ดที่เราไม่ต้องรู้ก็ได้ และไม่ต้องถามก็ได้แต่เราก็อยากจะถาม คุณโบกอมในฐานะที่มาเราเรียกเขาคุณโบกอมเป็นทางการมาก เมืองไทยเป็นเมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมายนะคะ ถ้าถามสไตล์การท่องเที่ยวโบกอมว่า ระหว่างเที่ยวในเมืองแบบ city tour หรือออกไปเที่ยวแบบชานเมือง ช้าๆ อยู่กับธรรมชาติ สไตล์การเที่ยวของโบกอมคืออะไรคะ
저 는 개인적으로는 이렇게 자연, 휴양지의 여행을 선호하는 편이긴 한데요.
ส่วนตัวผมชอบแนวตากอากาศแบบว่าธรรมชาตินะครับแต่ว่า
근데 가끔씩은 또 도시형 여행을 계획해서 다니기도 해요. 그래서 여행은 사실 다 좋잖아요.
บาง แต่ว่าบางทีก็มีวางแผนไปเที่ยว city tour อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ ทุกคนยังดื่มด่ำอยู่ใช่ไหมคะกำลังลุ้นกับคำถามเนาะมาถึงการท่องเที่ยวต่อค่ะโบกอม โบกอมดูสนใจในหรือหน้าเรา acting เวอร์ไป เรื่องเที่ยวต่อนะโบกอม คนเราเวลาไปเที่ยวอ่ะ จะมีสองประเภท
네.
หนึ่ง <laughs> พอเขาเนะมาใช่ไหมเนี่ยหนึ่งคือคนที่ชอบวางแผนทุกอย่าง วางแผนวางแผนแล้วก็เที่ยวตามแผนที่วาง หรือไม่วางแผนอะไรเลย ไปถึงแล้วก็ค่อยๆ ชิลๆว่ากัน
그 여행 기간 중에 어, 절반은 계획하고 절반은 계획하지 않고 여행을 하는 편이긴 해요.
ตัวส่วนตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะมีการวางแผนไว้ครึ่งหนึ่งของกำหนดการการเที่ยวแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งจะปล่อยฟรีฮะ
그래서 그곳에서 보고 느끼고 체험할 수 있는 것들 다 쭉 한 다음에 나머지 일정들은 그냥 발길 닿는 대로 눈에 보이는 대로 여행을 즐기는 편인 것 같아요, 저는.
ก็จะไปสัมผัสไปดูกับสิ่งที่เที่ยวต่างๆที่ควรจะไปแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะปล่อยให้ตัวเองได้เดินตามไปตามที่เห็นที่รู้สึกครับ
그리고 제가 한국 관광공사의 모델이 되었어요.
แล้วก็ผมได้เป็นทูตกิตติมศักดิ์ของกรมการท่องเที่ยวเกาหลีด้วยนะครับ
여러분 한국에 놀러 오세요.
ทุกคนครับมาเที่ยวเกาหลีนะฮะ
제가 반겨드릴게요.
ผมจะเป็นคนต้อนรับเองครับ
ไม่น่ารักอย่างเงี้ย
저는 귀엽지 않습니다.
ผมไม่น่ารักครับ
มาถึงคำถาม